บริษัท ซีเอ็น คอร์เปอเรชั่น จำกัด โรงงานรับผลิตเครื่องสำอาง อาหารเสริม รับสร้างแบรนด์ และจัดจำหน่ายแบบครบวงจร อาทิ Skin care, Body care, Hair care, Spa care, make up, Lip matte หมวดอาหารเสริม อาทิเช่น กาแฟ ชา โกโก้ คอลลาเจน ดีท็อก และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมาย ด้วยการวิจัยและพัฒนาคิดค้นสูตรเครื่องสำอางอาหารเสริม นวัตกรรมใหม่ ๆ อยู่เสมอ ภายใต้การบริหารงานของคุณพิณชกัญจ์ เพชรศิริวรรณ ประธานบริษัท และทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องสำอางและอาหารเสริม มีกระบวนการการผลิตที่ทันสมัยปลอดภัยด้วยมาตรฐาน พร้อมนำส่งการทดสอบเครื่องสำอางและอาหารเสริมกับสถาบันทดสอบเครื่องสำอางชั้นนำของประเทศ กลุ่มผลิตภัณฑ์เด่นที่เป็นสินค้ายอดนิยมของโรงงานได้แก่ ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดผสมรองพื้น ผลิตภัณฑ์ครีมเซรั่มบำรุงผิวหน้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ lip matte ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมได้แก่กาแฟคอลลาเจนและดีท็อก รางวัลที่โรงงานได้รับ หนึ่ง รางวัลกินรีทองประจำปี สองพันสิบหก สาขาธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี สองพันสิบหก สอง รางวัลบุคคลต้นแบบนานาชาติประจำปี สองพันสิบหก สาม รางวัล World Top Award Super Brand สองพันสิบหก สาขาธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี สองพันสิบหก สี่ รางวัล World Top Award Super Brand สองพันสิบเจ็ด สาขาธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี สองพันสิบเจ็ด ห้า รางวัลสยามกินรีมหาชน สองพันยี่สิบเอ็ด สาขาผลิตภัณฑ์ไทยระดับอาเซียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด หก รางวัล The Best of Innovative Cosmetic จากงาน SME สร้างอาชีพ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดเด่นของโรงงานมีทีมวิจัยพัฒนาสูตรที่ดีมีคุณภาพ คัดสรรวัตถุดิบที่อ่อนโยน เห็นผลและปลอดภัย วัตถุดิบนำเข้าจากหลากหลายประเทศทั่วโลก เน้นคัดสรรสารสกัดจากสมุนไพรและธรรมชาติ รวมถึงสารสกัดจากธรรมชาติที่เป็นออร์แกนิก ที่ได้รับมาตรฐานและตราสัญลักษณ์จากองค์กร Ecocert และ Cosmos ที่ให้ความปลอดภัยและอ่อนโยนกับผิว การผลิตที่สามารถสร้างแบรนด์และพัฒนาสูตร เริ่มต้นขั้นต่ำด้วยงบราคาหลักหมื่นเท่านั้น และทางโรงงานสามารถรองรับการผลิตได้ในจำนวนมาก สามารถผลิตสินค้าสำหรับจำหน่ายในประเทศและต่างประเทศได้อย่างครอบคลุม เพราะเราเล็งเห็นความสำคัญของการเริ่มต้นธุรกิจที่ทางลูกค้าต้องการ ทดลองผลิตและจำหน่ายสินค้าเพื่อดูผลตอบรับของลูกค้าผู้ใช้จริง รวมถึงความต้องการของตลาดที่แท้จริง เพราะต้องการช่วยลดความเสี่ยงทางด้านการลงทุนให้แก่ลูกค้า หากสินค้าดียอดขายก็ย่อมขยายเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เก้า แปด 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 ไลน์ ไอ ดี แอท ซีเอ็น คอร์ปอเรชั่น เฟซบุ๊ก ซีเอ็น คอร์ปอเรชั่น แล็บ รับผลิตเครื่องสำอางครบวงจร เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็นคอร์ปอเรชั่น ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช